มีของมาส่งค่ะ พี่ป้อมอย่าเสียงดังค่ะ เบาๆค่ะ เดี๋ยวแม่กับน้องได้ยิน นี่จ้ะของ ขอบคุณค่ะพี่ป้อม พี่นา มีอะไร พี่นาสั่งของเหรอ เปล่า พี่ไม่ได้สั่ง หนูจะบอกแม่ แม่ พี่นาสั่งของอีกแล้ว จริงเหรอน้องตู่ จริงแม่ หนูเห็นสองตาเลย เปล่านะแม่ หนูไม่ได้สั่ง แล้วกล่องที่มึงถือคืออะไร ก็ได้ หนูสั่งของมา แม่ด่าพี่นาเลย ได้เลยน้องตู่ อย่าเสือก แล้วมึงสั่งอะไรมา หนูสั่ง iPhone 11 มาแม่เลยนี่นะหยุดค่ะแม่ อ่ะ หนูเอาตังค์ให้ อุ้ยแม่ไม่ว่าอะไรแล้วลูก แม่ หนูอยากได้โทรศัพท์เหมือนพี่นาบ้างอะเดี๋ยวรอให้แม่ถูกหวยก่อนนะน้องตู่นะ แล้วแม่เมื่อไหร่จะถูกละพี่นา หนูขอเล่นเกมในโทรศัพท์ใหม่พี่ได้ไหม ไม่ให้ค่ะ ลองเลยเต็มที่